สาวน้อยไม่ได้รู้ความจริงว่าทำไมสามีของเธอถึงแต่งงานกับเธอ จนกระทั่งเธอได้เห็นรูปถ่ายใบหน้าที่เหมือนกับของเธอ เธอเข้าใจว่าเขาแต่งงานกับเธอเพราะเธอหน้าตาเหมือนกับแฟนคนแรกของเขา เธอจำได้ถึงสายตาประหลาดใจของเขาเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรก และเขาเผลอเรียกชื่อคนอื่นในขณะที่ใกล้ชิดกันความเจ็บปวดทำให้เธอหายใจไม่ออก แฟนคนแรกที่แท้จริงของเขาผู้ซึ่งตอนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยหลังจากเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ปรากฏตัวที่ประตูบ้านพร้อมใบหน้าที่ผ่านการศัลยกรรมแล้ว ขอร้องให้เขาช่วยเหลือ สาวน้อยไม่สามารถทนต่อสถานการณ์นี้ได้อีกต่อไป และตัดสินใจขอหย่าด้วยตัวเอง
เราเลิกกันเถอะ ฉันจะให้โอกาสกับคุณหนูเจียน
เธออยากหย่ากับฉันแบบนี้จริงเหรอ เพราะเจียนอีหนิงใช่ไหม
นี่มันเกี่ยวอะไรกับอีหนิงล่ะ
อีหนิง เธอเรียกชื่อเขาใกล้ชิดจังเลย เขาเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไม่นานมานี้เอง คุณแอบไปพบเขาลับหลังฉันเมื่อไหร่
ซังฮั่นอุย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ให้แค่คุณลืมไม่ลงแฟนเก่าที่แสนดี แต่ไม่ให้ฉันมีเพื่อนปกติใช่ไหม
เพื่อนเหรอ เขาดูสนใจคุณมาก น่าจะไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาหรอกเหรอ
คิดยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ตาม ฉันจะหย่ากับคุณ
อะคุณหนูสือสวัสดี อาหารเช้าพร้อมแล้ว ล้างมือแล้วกินได้เลย
คุณเจียน หมายความว่าอะไร
คุณหนูสือ คุณพูดอะไรอยู่ ฉันฟังไม่เข้าใจเลย
ฟังไม่เข้าใจเหรอ ที่บ้านก็ไม่ได้ไม่มีคนรับใช้ ทำไมต้องตื่นเช้ามาทำอาหารเช้าจนเต็มโต๊ะแบบนี้ คุณตั้งใจจะทำให้ใครประทับใจ
คุณหนูสือ คุณเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันทำอาหารเช้านี้ก็เพื่อขอบคุณที่เมื่อคืนคุณให้ที่พักกับฉันนะคะ ไม่มีเจตนาอื่นอะฉันไม่ได้จะแย่งอาอี้ไปจากคุณด้วย
คุณไม่ต้องแสดงท่าทางให้ฉันเห็นหรอก ถ้าคุณอยากที่จะกลับไปอยู่กับเซิ่งฮั่นอุ๋ยจริงๆ บอกเขาเถอะเซ็นเชิญเอกสารการหย่าแค่นั้นก็พอ
คุณหนูสือ ฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะแย่งอาวี่ไปจากคุณจริงๆฉันแค่ต้องการมีที่อยู่บ้าง
อะไร
กรุณาปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
เสี่ยวโย่เสวียน คุณทำอะไรอยู่
อาอี้ดูเหมือนว่าคุณหนูสือไม่ค่อยชอบฉันเท่าไหร่ ฉันคงต้องไปแล้ว
คุณไม่ต้องไป ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเมื่อ5 ปีก่อน บ้านหลังนี้จะเป็นของคุณอยู่แล้ว
เซิ่งฮั่นอุย คุณชอบดอกบัวขาวแบบนี้เหรอ คุณทำให้ฉันตะลึงจริงๆคุณ
เสี่ยวโย่เสวียน
โอเค พวกคุณมีใจให้กันแล้ว และทำให้ฉันเหมือนเป็นคนที่มาขัดขวางแผนของพวกคุณ บอกเลยนะเซิ่งฮั่นอุย ตอนที่แต่งงานกับฉันไม่ใช่เพราะฉันบังคับ